กลับเข้ามาติดตามข่าวสารในช่วงที่ 2 กับข่าวภาคเหนือกันต่อเมื่อกี้เห็นคุณสุพัฒน์บอกว่าจะพาไปชมความสวยงามของดอกไม้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวอากาศหนาวแบบนี้แล้วลอกใหม่มาอุณหภูมิลดต่ำบนยอดดอยทั้งพื้นราบนะครับขนาดตอนเที่ยงเรียกได้ว่ายังมีไอเย็นอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ ยังหนาวอยู่เลยนะคะ
ครับก็ยังสามารถที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวกันได้แบบไม่ต้องกลัวร้อนนะครับแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็หลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เดินทางข้ามจังหวัดหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ไกลก็อาจจะยังไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เราก็เลยเก็บมาให้ดู
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โอ้โห
ว่าคนในพื้นที่เขามาท่องเที่ยวกันแล้วก็ได้เห็นกับความงดงามตรงจุดนี้นะครับซึ่งทางทีมข่าวของเราก็ได้นำบรรยากาศต่างๆมาฝากกันโดยในพื้นที่ยอดดอยวันนี้อุณหภูมิ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อย่างดอยอินทนนท์นี่2องศาเซลเซียส
โอ้โหค่ะ
ทะเลหมอกก็มาพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมากนักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจนะครับพาครอบครัวก็โดยมากจะอยู่จังหวัดใกล้เคียงกันหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่เองเดินทางง่ายหน่อย
ค่ะ ก็เดินทางง่ายสะดวกสบาย
ครับในขณะที่ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับคุณสมัชยา
ค่ะ ค่ะ
มีอีกหนึ่งไฮไลท์ตอนนี้มีดอกไม้ที่สวยงามในฤดูหนาวมีดอกทิวลิปมาจัดแสดงนะครับซึ่งจะมีจนถึงวันที่10มกราคมนี้ใครที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถเข้าไปชมกันได้
เป็นยังไงคะ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนไกลอยู่ในจังหวัดก็ได้เห็นความสวยงามเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับดอกทิวลิปตอนนี้เรียกได้ว่านับหมื่นดอกนะครับเขาได้เอามาหลากสีสันทีเดียวให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสความงดงามของดอกไม้นานาพันธุ์รวมถึงดอกทิวลิปที่ช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญในช่วงที่อากาศเย็นสบายแบบนี้นะครับเราไปเริ่มต้นดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับโดยที่บรรยากาศในพื้นที่ตามยอดดอยต่างๆนี่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องอย่างที่เห็นในภาพนะครับก็คือที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับในพื้นที่อำเภอจอมทองบรรยากาศท่องเที่ยวยังมีนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองแล้วก็จังหวัดในภาคเหนือเดินทางมาสัมผัสกับอากาศหนาวและความงดงามทางธรรมชาติเช่นดอยอินทนนท์อย่างที่บอกไปจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับเช้าวันนี้อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิบนยอดดอยต่ำสุด2องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมทะเลหมอกในตอนเช้ารอชมพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งทุกคนก็ล้วนไม่ผิดหวังครับสวยงามทีเดียวต่างเก็บภาพความประทับใจไว้เป็นที่ระลึกกันอย่างสนุกสนานขณะที่ในช่วงวันที่31ธันวาคมถึงวันที่1มกราคมที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวมายังดอยอินทนนท์มากกว่า
ค่ะ
20,000 คนแล้วนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้สวยงามมากเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะตอนนี้บอกว่าบานแล้วค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณหน่วยพิทักษ์ป่าดอยผาตั้งในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าบานแล้วกว่า 50% นะคะเช่นเดียวกันกับที่บริเวณโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ค่ะดอกนางพญาเสือโคร่งก็บานสะพรั่งรอรับนักท่องเที่ยวมาชื่นชมความสวยงามในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่วัดเด่นสรีศรีเมืองแกนค่ะ ที่ตำบลเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ที่วัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดดังของเชียงใหม่นะคะ งดงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปชื่อดังจากวัดต่างๆทั่วประเทศค่ะโดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญ ขอพรวันขึ้นปีใหม่กันอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นสิริมงคลรับศักราชใหม่ ซึ่งทุกคนก็ต้องบอกว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตนเองเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับแล้วก็ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 10 มกราคม 2564 ก็อย่างที่คุณสมัชยาบอกก็ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอก
ค่ะ
ก็มีดอกทิวลิปให้ชมที่เทศกาลชมสวน ชื่องานเขาว่าความสุขจากยอดดอยครับปีนี้ทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแสดงดอกทิวลิปหลากสีสันกว่า 20,000 ต้นพร้อมให้ยนต์โฉมความสวยงามในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงดงามอยู่ท่ามกลางเรือนไม้ดอกนับว่าเป็นไฮไลท์ของไม้ดอกเมืองหนาวที่ทุกคนนั้นต่างรอคอยครับทั้งยังมีพันไม้ที่หาชมได้ยากอื่นๆด้วยอย่างเช่นคาลาลิลลี่ดอกไม้รูปทรงเรียบง่ายแต่สวยงามหรูหราและก็ยังมีกล้วยไม้ทั้งพันธุ์แท้และพันธุ์ลูกผสมที่จัดแสดงเยอะที่สุดในภาคเหนือที่กำลังบานสะพรั่งสวยงามท่ามกลางเรือนกล้วยไม้เท่านี้ยังไม่พอนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมงานในช่วงนี้ก็ยังได้เพลิดเพลินใจไปกับไม้ดอกเมืองหนาวหลากหลายสีสันจากเกษตรกรบนพื้นที่สูงอาทิเจราเนียมซันเวียพิทูเนียบิโกเนียเบญจมาศผีเสื้อลิ้นมังกรมากมายทีเดียวครับได้บรรจงตกแต่งสวนดอกไม้ให้เป็นลวดลายผ้าสไตล์ชาวเขาพร้อมชมประติมากรรมไม้ดอกเมืองหนาวซุ้มหมอกเมืองหนาวและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับมาที่เดียวได้เที่ยวแบบหลากหลายรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
ในส่วนของเทศกาลชมสวนเองนะคะ ชื่องานปีนี้ความสุขจากยอดดอยค่ะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 เปิดให้เข้าชมนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-114-110 ถึง 5 ค่าเข้าชมก็คนไทยผู้ใหญ่นะคะ 100 บาท เด็ก 70 บาท ส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 200 เด็ก 150 ค่ะ ซึ่งทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็มีการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย บริการเจลล้างมือ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ระวังเรื่องของการรักษาระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยจากโรคติดต่อนะคะ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วย ที่สำคัญเดินทางมาเที่ยวแบบนี้แล้ว คัดกรองแล้วอย่าลืมเช็คอินไทยชนะกันด้วยนะคะ
ครับนี่สำคัญและจำเป็นในการติดตามเฝ้าระวังให้ทุกคนนั้นอยู่ในความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับต้องบอกว่า
ต้องบอกว่า
ครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลยครับ
บรรยากาศสวยมากนะคะโอ้โหดอกหลากหลายสีสัน
สวยมากครับ ใช่ครับในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ2วันแรกนี้ก็ถือว่ามีคนเข้าไปเที่ยวประมาณวันละ
ค่ะ
2,000 ถึง 3,000 คน
โอ้โหค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าพื้นที่ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นั้นกว้างขวาง
ค่ะ
สามารถจัดระยะห่างหรือว่า social distancing ได้
เพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่คอยจัดระยะห่างแล้วก็คอยจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าชมอยู่บริเวณด้านหน้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ